สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึง 21 ตุลาคมนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคือชาวธาตุลมนะคะ ก็ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว 10 ใบนะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมถึงคำแนะนำ1ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้าค่ะ ใบที่2ค่ะเป็น Hermit ค่ะ และใบที่3นะคะ เป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะปลงนะ เหมือนกับ ปลงกับ ความสัมพันธ์ที่มีเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะไพ่เก้า ไม้เท้านะคะ มันเป็นปัญหาที่มันไม่ได้ถูกแก้ไขแล้วก็ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ จนตัวคุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกที่จะแบบ อยากจะไม่สนใจมันแล้วด้วยซ้ำอ่ะ ตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ ถามว่ามันปลงไหม มันจะพูดว่าปลง ไม่ได้สักทีเดียวอะค่ะ มันเหมือนกับชินชามากกว่าค่ะ ตัวคุณก็เลยเลือกที่จะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด หมายถึงถ้าหากว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็เป็นพ่อที่ดี เป็นแม่ที่ดี ทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ แล้วก็ทำงานนะคะ พยายามทำงานให้หนักนะคะ แล้วก็พยายามใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้งาน ใช้ สิ่งเรื่องต่างๆ สิ่งรอบข้างอะเข้ามาทำให้ตัวเองเนี่ยยุ่งมากที่สุด โดยที่จะได้ไม่ต้องไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของปัญหาที่มันแก้ไม่ได้สักที แล้วมันก็เป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆด้วยซ้ำนะคะ บางครั้งบางทีนะคะปัญหาต่างๆนะคะตัวถามว่าตัวคุณอยากจะแก้ไขไหมควีนถือ ไม้เท้านะคะ เขาเป็นคนเก่งค่ะอยากจะแก้ไขเหมือนกันแต่ว่าบางครั้งบางทีปัญหาในเรื่องราวของความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะแก้ไขคนเดียวแล้วมันจะสำเร็จได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนรักของคุณทำให้คุณเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะไพ่เก้าไม้เท้านะคะเรื่องเดิมๆบาดแผลเดิมๆนะคะเนาะมันเลยทำให้บางครั้งบางที The Hermit ค่ะคุณก็ อยากจะปลีกวิเวกไปทีเดียวนะคะเนาะอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะไม่รับไม่รู้อะไรแล้วก็มีนะคะบางครั้งบางทีเนาะอันนี้ก็คือสถานการณ์นะคะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศี ตุลลัคนาตุลนะคะ ก็ถามว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากไม่ต้องเครียดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในช่วงเดือนธันวาคม 2563 นะคะความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Sun นะคะใบที่2เป็นไพ่9เหรียญค่ะใบที่3นะคะเป็นไพ่1ดาบนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรือคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณน่าจะ เขาเรียกว่า น่าจะไปรับรู้นะคะบางสิ่งปัญหาหรือว่า เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ คนของคุณได้ปิดบังซ่อนเร้นไว้เดอะซันนะคะปัญหาต่างๆมันได้ถูกเปิดเผยออกมาความลับต่างๆนะคะได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะคะเนาะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะตัดสินใจนะคะเนาะไพ่ดึงดาบนะคะตัดสินใจที่จะจบปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็หมายถึงจัดการเรื่องราวต่างๆนะคะแล้วก็ไพ่9เหรียญนะคะอาจจะตัดสินใจนะคะ จัดการปัญหาแล้วก็กลับมาเป็นโสดอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะตรงนี้เนาะมันก็อยู่ที่ว่าปัญหานั้นนะคะมันร้ายแรงจนถึงกระทั่งกับที่ตัวคุณเนี่ยจะต้อง ตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ กลายเป็นคนโสดอีกครั้งหรือเปล่านะคะเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของแต่ละคนแต่ละคู่ไม่เท่ากันแต่ไม่มองว่า ถ้าหากว่าคู่ไหนมีปัญหานะคะมีประเด็นในเรื่องราวของความรักเนาะมีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันก็อยากจะให้ระมัดระวังนะคะถ้าหากว่าคุณมีความลับความลับของคุณก็อาจจะเปิดเผยถ้าหากว่าคู่ของคุณมีความลับคุณจะได้รับรู้นะคะคุณจะได้รับรู้สิ่งที่เขาปิดบังคุณอยู่แล้วก็อาจจะเกิดการตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือแนวโน้มสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะในเดือนธันวาคม 2563 นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่2เหรียญนะคะ ใบที่2เป็น The High Priestess ค่ะ และใบที่3เป็น Devil นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นคือชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาววันจันทร์ก็ได้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะไม่รู้สึกว่าเอาคำของความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้จบง่ายๆก็ได้นะคะเนาะบางคนนะคะอาจจะ มีลูกนะคะ มีภาระพันธะผูกพันนะคะ ที่จะต้อง รับผิดชอบนะคะ บางคนมีเขาเรียกว่า ธุรกิจนะคะ ร่วมกันนะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบดำเนินให้ธุรกิจมันไปได้เนาะแล้วก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะค่อนข้างที่จะขรุขระนะคะ แล้วก็ยากลำบากนะคะ ที่กว่าไม่มองว่ามันอาจจะไม่ได้จบแบบ 100% นะคะเนาะมันยังมี สิ่งที่ เป็นบ่วงนะคะ ผูกมัดผูกพันกับคุณทั้งคู่ไว้อะค่ะเนาะถึงแม้ว่า เรื่องราวที่เผชิญอยู่มันอาจจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าชู้สาวนะคะ แต่ไม่มองว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามตัวคุณและตัวเขาก็ยากที่จะตัดขาดจากกันโดยสิ้นเชิงนะคะเนาะอาจจะมีลูกอาจจะมีธุรกิจพันธะภาระที่ต้องตัด ดูแลร่วมกันนะคะ ตรงนี้เนาะก็ยังไม่ได้ขาดจากกันได้ เบ็ดเสร็จ 100% นะคะเนาะความเรื่องราวของความสัมพันธ์นั้นนะคะ ก็ยังคลุมเครืออยู่นะคะนะก็ยังคงต้อง เขาเรียกว่า balance นะคะ2เหรียญนะคะ ยังคงต้อง balance ความสัมพันธ์ balance สถานะบางสิ่งบางอย่างนะคะ ด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ outcome นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำ1ใบ ได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะควีนถือถ้วยใบนี้นะคะ เข้ามาบอกว่า ตัวชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะไม่ ถ้าหากว่าใครที่ประสบปัญหานะคะในเรื่องราว ของความรักตามหน้าไพ่ที่ไม่อ่านให้ฟังเนี่ยเนาะก็ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนะคะที่จะผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็นอกเหนือจาก อารมณ์ความเศร้าความเสียใจนะคะ ไมค์ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสติขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรื่องราวปัญหาเหล่านั้นอ่ะมันก็ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ ดังนั้นค่ะ อารมณ์มันไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นนะคะ นอกจากคุณจะต้องมีสติเท่านั้นนะคะ พิจารณานะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละขั้นทีละตอนทีละเรื่องนะคะเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็ต้องรักษาหัวใจของตัวเองด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือว่าสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ